สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สุผู้สุคน เจอเห็ดแม่ไก่จ้า เจอเห็ดแม่ไก่ มันกำลังออกอันนี้นะ เบิ่งพี่ใหม่งามๆเลยพี่ใหม่ เห็ดแม่ไก่เนาะพี่ใหม่เนาะ แต่หนูบ่ได้เอาถุงมา บ่ได้เอาถุงมาใส่ มันกำลังออกเลย ออกอยู่ตรงขอนเก่านั่นแหละพี่ใหม่ ตรงขอนเก่าที่หนูเคยถ่ายให้เบิ่งครั้งแรก เบิ่งอยู่ในป่า กำลังออกเลยนั่น เต็มอยู่ แนมเห็นบ่น้อ โน่นอยู่ข้างในนะ อันต้นแบล็คเบอร์รี่ อยู่ตรงเก่าที่มันกำลังออกก็มี แต่บ่ได้เอาถุงยางมาใส่ เบิ่งเต็มเลย มันอยู่กับต้นไม้ อยู่กับต้นไม้เต็มเลยพี่น้องเอ๋ย พี่ใหม่เอ้ย เบิ่ง เต็มเลยเนี่ย อ่อนๆเลยนะเนี่ย เห็นบ่ อ่อนๆเลย มันกำลังขึ้นใหม่ กำลังขึ้นใหม่ๆเลย เบิ่งเต็มเลย เต็มเลย เต็มเลย เห็ดแม่ไก่เนาะ มันกินได้ว่าซั่นวะ เบิ่ง งามๆเลยจ้ะ ออกรอบต้นไม้เต็มเลยแหม ให้เบิ่งใกล้ๆ อุ้ย เต็มเลย นี่อันหนึ่ง อันนี้ป่าแบล็คเบอร์รี่ เบิ่งมันกำลังขึ้นเนาะ อยู่กับตอ เอ้ย เบิ่ง แต่ยังบ่เคยซิมเด้อ บ่เคยกิน กำลังออกเต็มเลยพุ้นน่ะ โอ้ย พี่ใหม่ อยู่ข้างทาง พากันมาย่าง งาม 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 อันนี้แฮ่งแต่งามคัก เป็นช่อๆเลย